สื่อไทยอย่าง The Standard Wealth พาดหัวข่าวว่า CP ALL คว้าลิซ่า BLACKPINK ไปเป็นพรีเซนเตอร์ คาดไปโปรโมทสินค้าให้กับ เซเว่น อีเลฟเว่น ค่ะ พอเข้าไปดูบทความเขาก็รายงานประมาณว่าหลังจากลิซ่า BLACKPINK ไม่ได้ต่อสัญญากับ เอ ไอ เอส แล้วใครจะได้ไป ล่าสุดเหมือนหวยจะออกไปที่ CP ALL ซึ่งมีการดึงไปโปรโมทสินค้าให้กับ เซเว่น อีเลฟเว่น ค่ะ แหล่งข่าวที่คุ้นเคยกับเรื่องนี้ สอง คนกล่าวกับ Standard ว่า ขณะนี้ CP ALL ได้เซ็นสัญญากับลิซ่า BLACKPINK แล้ว ที่เหลือคือการถ่ายทำโฆษณาต่อไป หนึ่งในแหล่งข่าวกล่าวว่า คาดว่าดีลในครั้งนี้น่าจะมีค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งร้อย ล้านบาทเลย ทาง The Standard มีการถามไถ่ไปยังฝ่ายประชาสัมพันธ์ของ CP ALL ซึ่งฝ่ายประชาสัมพันธ์ของ CP ALL เนี่ยก็ได้ตอบกลับมาว่ายังไม่ทราบในประเด็นดังกล่าวค่ะ หลังจากที่ลิซ่าหมดสัญญากับ เอ ไอ เอส แวดวงเอเจนซี่ในไทยว่า
บอก
วาย จี Entertainment ปรับนโยบายการรับพรีเซนเตอร์ของลิซ่า BLACKPINK โดยจะรับเฉพาะแคมเปญระดับ global เท่านั้นค่ะ ไม่รับแคมเปญที่เป็น local ทำให้น่าสนใจว่าทำไมถึงเป็นของ CP ALL ทาง Standard เขาก็วิเคราะห์ข้อมูลประมาณว่าธุรกิจของ CP ALL นะคะ ไม่ได้มีแค่ในไทยเท่านั้น ยังมีในประเทศเพื่อนบ้านอีก และยังมี
อีก
plan ที่จะเปิดสาขาที่กรุงพนมเปญกัมพูชา และในสปปลาวค่ะ เหตุผลนี้ The Standard ก็เลยมโนไปเองค่ะทุกคน ว่ามันเข้าข่ายกับนโยบายของ วาย จี The Standard นะคะยังพูดถึงเรื่องงบประมาณเม็ดเงินที่ใช้ในการโฆษณาธุรกิจของเซเว่นด้วยว่า งบประมาณในแต่ละปีสูงมาก ยังพูดถึงผลประกอบการของ CP ALL ที่ผ่านมา ในไตรมาสแรกของปี หกห้า ทำรายได้รวมกว่า แปดหมื่น ล้านบาท เหมือนจะสื่อให้เข้าใจว่าการจ้างลิซ่ามาโดยใช้งบประมาณแค่ หนึ่งร้อย ล้านสำหรับ CP ALL มันเป็นเรื่องเล็กน้อยค่ะ ใครอยากอ่านบทความเพิ่มเติม แอดจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ พอแฟนคลับทราบข่าวนี้นะคะ ก็กังวลกันเยอะมากเลยค่ะ การพาดหัวข่าวแบบนี้ ทั้งที่ไม่ได้รับการยืนยัน อาจทำให้เกิดความไม่พอใจกับคนบางกลุ่ม ที่เขาไม่สนับสนุนธุรกิจของกลุ่ม CP ALL ค่ะ จนพาลมาต่อว่าลิซ่าได้ แฟนคลับก็เลยกลัวว่ามันจะเป็นประเด็นดราม่านั่นเองค่ะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้รับการ confirm ใช่ไหมล่ะคะ ซึ่งเรื่องแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าจะไม่เคยเกิดขึ้นเลย มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่ง เมื่อสำนักข่าวไทยหลายสำนักเลยค่ะ พากันเล่นข่าว fake news เมื่องานปีใหม่ที่จัดขึ้นในภูเก็ตเมื่อครั้งที่แล้วค่ะ สุดท้าย วาย จี ออกมาปฏิเสธ แต่ลิซ่าก็คือโดนด่าฟรีไปแล้วค่ะ ก็ไม่เห็นสื่อไหนออกมาขอโทษลิซ่าเลย วันนี้สื่ออย่าง The Standard นะคะ ก็มาลงข่าวที่เข้าข่าย fake news อีกครั้งค่ะ ทั้งที่ยังไม่ได้รับการ confirm จากต้นสังกัดอย่าง วาย จี ทั้งๆที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของ CP ALL ก็ยังบอกว่าไม่ทราบประเด็นดังกล่าว แต่ The Standard ก็ยังนำข่าวมานำเสนอ นำมาลงมาเขียนบทความอีกค่ะ ส่วนแหล่งข่าวที่ว่าสองคนนั้นก็ไม่รู้ว่ามโนขึ้นมาเองหรือเปล่า ไม่งั้นก็ช่วยบอกมาเลยว่าแหล่งข่าวที่ว่านั้นคือใคร น่าเชื่อถือได้แค่ไหน แอดก็อยากให้ทุกคนเสพข่าวอย่างมีสตินะคะ เพราะว่าช่วงนี้ลิซ่า fever มากจริงๆ ใครๆก็ต้องการเขียนข่าวน้องค่ะ แต่ข่าวที่ไม่มีมูล ไม่ confirm แต่เขียนข่าวน้องออกมาแบบนี้แล้ว ใช้ไม่ได้เลยจริงๆค่ะ